โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้นะครับจะมาเล่นด่าน9 Anniversary Battle นะครับก็ จริงๆด่านนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่ตอน 8 ปีแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็น ครบรอบ 8 ปีไงตอนนี้ 9 ปีแล้วก็เพิ่มด่านใหม่มาด่านหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีบอสให้เล่นให้เจอกัน 2 ตัวเลือกสู้ได้นะครับ รางวัลที่ได้ก็คือได้ skill orb ของทั้งสองตัวนี้แหละเดินไปสู้กับใครก็ได้ของคนนั้นนะครับผมก็ โอเค ในคลิปนี้จะเป็นโกฮังบีสก่อนนะครับผมซึ่งเอาจริงอ่ะผมเล่นไปแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละเอามาเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็ mission นะครับมีให้ใช้5-4ทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ให้จบให้ได้ภายใน6 turn นะครับผมกับ no item ใช่โอเค ก็ผมจะจัดทีมไปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเอาแบบให้บ้าบอคอแตกแบบที่สุดเลยก็ได้นะครับผมมันจะได้เล่นง่ายๆจบเร็วๆเนี่ยแหละนะครับก็อาจจะลุ้นนิดนึงตรงตัวนี้ ถ้าไม่หลบก็ลุ้นตายได้นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ไปกันเลยดีกว่า ถ้า roll ไม่สวยก็รีได้นะครับมันรีได้เรื่อยๆอยู่แล้วด่านนี้มันไม่ได้จำกัดรอบเหมือนพวก Supreme หรือ Red Zone อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยถ้าได้อย่างเงี้ยจริงๆก็น่ารีอยู่นะแต่ไม่เป็นไรเล่นไปแล้วกันนะครับ ไปเลย โอเคมาเริ่ม turn แรกมานะครับเป็นสีแดงก่อนเลย ผมว่า ไม้ตายเนี่ยอาจจะอยู่ด้านหน้าก็ได้หรืออาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้เหมือนกัน คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ แน่นอนว่า UI อยู่หน้านะครับ ให้เขาเก็บภาษีไปก่อน บูบอยเนี่ยผมไม่แน่ใจไงว่าเขาจะโดนไม้ตายหรือเปล่าพิโกโลมายืนแทนก็ได้ ผมว่าผมเอาพิโกโลอ่ะกินแทนก่อนดีกว่าเพราะตรงนี้มันโดนตีเยอะนะครับ คือบูบอยอ่ะรับธรรมดาได้อยู่แล้วแหละแต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นไม้ตายไง ถ้าเกิดเป็นไม้ตายขึ้นมาเราก็ตายเลย โอเคหลบไปการันตีหลบหนึ่ง turn ไป โอเคไม่ตายอยู่ด้านหน้าก็สบายๆเพราะว่าเราหลบนั่นเอง ชิง ไปเลย14 ล้าน แน่นอนว่าเราจะไปกันไวนิดนึงนะครับผม คนเดียวก็รอไป3หลอดแล้วเนี่ย ไปอีก10 ล้าน ด่านนี้มีแค่3 phase เท่านั้นนะครับผมก็เป็นร่างนี้ก็คือตาม art มาเลยอ่ะเป็น SSR แล้วก็ไปเป็น R ที่ UR นะครับแล้วก็ไปจบที่ LR คือเอาง่ายๆในอีเวนต์เนี้ยเราสู้กับโกฮังบีส3รอบเลยนะทั้ง ใน Memorable Battle แล้วก็Supreme แล้วก็อันนี้นะครับก็เจอโกฮังบีสกันแบบ เอาให้เบื่อขี้หน้ากันไปเลยนะครับเล่นก็เบื่อหน้าแล้วก็ สู้ก็ยังจะต้องเบื่อหน้าเขาอีกถ้าไม่รวมด่านเก็บเหรียญนี่ก็ นั่นแหละ3ด่านนะถ้ารวมด่านเก็บเหรียญนั่นก็มี4ไปเลยนะครับผม โอเค ร่างแรกเรา turn เดียวจบได้สบายๆ แต่ phase สุดท้ายนี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมไอ้หมอนี่อ่ะโอเคเรียบร้อยเก็บได้ phase หนึ่งแล้ว โอเคมีบีสองตัวในโลนี้ไม่เป็นไรผมจะทิ้งตัวเราไปเลยให้ตัวเพื่อนเรานี่แหละ เป็นคนยืนหลักไปเลย เบจิต้าเก็บให้มันได้เต็มหลอดนะครับจะได้แรงๆ โอเค ชิลครับผม อุ้ยโดนอย่างนี้เจ็บนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ละ ระดับตัวเพื่อนเราทั้งที นี่โดนหมื่นเดียวสบาย14 ล้านคริ 100% นะเวลานี้ ปราบ แค่ทีเดียวก็หายไปแล้วหลอดหนึ่ง มันให้จบใน6 turn ครับแต่ว่านี่ก็ turn 2แล้วอะคือเร็วมากเลย มี3 phase ให้เล่น6 turn คือยังไงก็จบได้นะครับถ้าเล่นทีมแบบเนี้ย ทีมนี้มันโกงนะครับนี่ตีคนเดียวก็รอไปเกือบ3หลอดแล้ว เดี๋ยวมีเบจิต้าโชว์โหดอีก แน่ยังไม่แรงพอยังไม่แรงมากยังไม่แรงมากยังไม่ได้บิว ถ้าบิวเต็มนะรู้เรื่องแน่ ตีไปอีกทีอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่แหละเริ่มเก่ง ถีบเลย โอเคได้แค่นี้ไม่เป็นไร โกฮังบีสเราเบาๆไป7.5 ล้าน ไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนี่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไร turn นี้เรามีโคตรตัว damage ของเราอยู่แล้ว อุ้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้นี่สิ ไม่เป็นไร งั้นก็ คือถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราเก็บพิกโกโลด้านหน้าเสร็จปุ๊บนี่แล้วก็พิกโกโลโดนตีทีนึงโกคุยไอก็ได้ตีท่าใหญ่แล้วแต่เสียดายไม่ได้เต็มหลอดอ่ะมันจะแรงไม่สุด ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะอย่างน้อยๆวนมารอบหน้าผมว่าก็น่าจะเข้าเฟสสุดท้ายแล้วอยู่ดี ชิวๆครับผม แล้วก็ พิกโกโลโดนไม่ตายหลังยิงตอนนี้มีการ์ดอยู่ด้วย full passive ไม่เจ็บหรอก ระดับพิกโกโลเราแล้วอ่ะโอเค ไปเลย8.6 ล้าน เก็บไม่เต็มหลอดอ่ะเสียดายนะถ้าเกิดเต็มหลอดนี่น่าจะฆ่าได้นะผมว่า โอเคเราเสียเวลากับ phase นี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ไม่เป็นไร โอเคตีทีดีมาก phase หน้าเอ้ย turn หน้าก็จบ phase นี้ได้ละ ชิลมากครับผม หลบ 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 หลบเอาโดนทีหนึ่งโถ โอเคหลบให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเลือดเลย อ้าวเบิร์นด้วย หลบหน่อย โอเค แล้วก็ใน turn นี้นะครับก็แน่นอนว่าโกฮังบีสเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่ด้านหน้าไป เบจิต้าเนี่ยอาจจะเป็นคนปิดงานนะถ้าเกิดโกฮังบีสฆ่าไม่ได้จริงๆก็น่าจะฆ่าได้อยู่แล้วแหละเนาะ โอเคนี่ turn 4นะครับต่อไปก็ turn 5แล้ว แต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่มียั่วยุนะเพราะ turn ที่แล้วไม่ได้โดนตีหรือเปล่า ใช่ไหม ผมก็จำไม่ได้นะแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ตีโดนตัวเราอะ โอเคจบเรียบร้อยแล้ว phase นี้ โคตรง่ายเลย ทีมมันโกงด้วย ยิงไปเลย โอเคเรียบร้อย ไป phase สุดท้ายแล้ว <laughs> โคตรชิลเลย อันนี้ turn 5ตัวเราไม่มี active น่าเสียดายนิดนึงนะโกคู UI ยิงไปเลย คนเดียวก็เกือบหลอดนึงแล้วเนี่ย เก็บลูกนึง ไม่ต้องเยอะหรอก ไม้ตายขออย่างเดียวคืออย่าโดนพิโกโลแค่นั้นเลยนะครับ นอกนั้นคือสบายอะรับได้หมด ขอแค่ไม่โดนพิโกโลก็พอละ ไปเลย10 ล้าน เดี๋ยว turn หน้าใช้โยยุของตัวเพื่อน นะครับ เรามีโอกาสปิดเกมได้เยอะมากเลยใน turn หน้า turn นี้ damage หลักๆอยู่ที่โกคูนะครับ ปิ้ว หลบ action ทีหนึ่งโอเคมันยังไม่ไม้ตายเลยอ่ะพิโกโลจะโดนไหมอ่ะถ้าพิโกโลโดนเราแพ้นะ ไปเลยโกคูขอหนักๆ อีกทีหนึ่งเลยได้ไหมโกคู มันจะได้จบไวๆน่ะ เยี่ยมโอเค เนี่ย turn เดียวก็ล่อไป4หลอดแล้วแต่ว่ามันหยุดแต่ไม้ตายเนี่ยลงตรงไหนดี อย่าลงตรงพิโกโลขอร้องพิโกโลมันไม่ได้หรอก โอ้ลงตรงนี้ หลบ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเคโอเคอย่างนี้คุยกันได้อย่างนี้คุยกันได้ ถ้าไม่หลบนะ เจ็บอะยังไงก็เจ็บ โอเค turn แรกเนี่ยลดไปได้เกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ turn หน้าก็ฆ่าได้แหละมี support ด้วยนี่ โอเคกดอันนี้ไปก่อน โอ้ย5 ล้านเองเหรอวะโอเคไม่เป็นไร อ่ะกดอันนี้ turn เนี้ยต้องลุ้นเยอะๆหน่อยให้ damage เราเยอะพอ แต่คิดว่าพออยู่แล้วแหละ เบจิต้ามันโคตรโหดอยู่แล้ว โกฮังบีสสะสม damage เยอะๆอะ ฆ่าได้เชื่อผม จบใน6 turn อ่ะมันไม่ได้ยากเกินหรอก คือถ้าเราไม่ได้เสียเวลากับ phase 2เยอะเกินอ่ะ นะครับเราจะสามารถจบ ด่านนี้ได้แบบโคตรไวเลย17 ล้าน cri 100% แต่เบิ้ลน่ะจะติดหรือเปล่า เอาจะทำแบบนี้ไม่เอาแย่แล้วโอเคโหเราจบไม่ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ย อันนี้น่าเสียดายนะจริงอ่ะมันจบได้นะครับแต่ว่า ดวงเรามันไม่ถึงอ่ะ แหมแย่จริงเลย งั้นก็ลุ้น damage จากโกฮังบีสเพื่อนเราแล้วกัน26 ล้านเอ้ยแต่ไม่แน่นะถ้าตีไม่ตาย3ทีเนี่ย น่าจะฆ่าได้อยู่หรือเปล่าแต่เรื่องมันยังเยอะอยู่เลย โอเคไม่น่าได้แล้ว <laughs> ไม่น่าได้แล้วน่าเสียดายนะครับ แต่อีก20 ล้านคือถ้าติดอีกทีมันพอจะมีลุ้นอยู่นิดนึงหรือมั้งนะ คิดว่า ไม่ได้แล้วว่ะต่อให้ติดอีกทีก็เถอะ มันไม่ได้อ่ะ โอ้ คือเราเสียเวลากับเฟส2เยอะเกินไปนะครับ ทำให้มันเป็นอย่างนี้ โอ้อันนี้แย่เลย ชนะได้แต่ว่า ไม่จบใน6 turn แฮะ โอเคไม่เป็นไร ก็ เอาเป็นว่าให้ดูเฉยๆแล้วกันว่าคือมันผ่าน6 turn ได้จริงๆนะครับแต่ว่า ดวงเรามันไม่สมพงษ์ roll มันออกมาแย่ในตอนเริ่มเกมนิดนึงด้วยแหละเพราะว่าโกฮังบีสมันโผล่มา2ตัวแล้วก็ตัวเราเองมันไม่ได้โดนตีถ้าตัวเราเองมันโดนตีเนี่ยคือวนมาอีกทีเราก็กดยั่วยูได้ไง โอเค ก็สั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับยังไงก็จบ6 turn ได้อยู่แล้วแหละแต่แค่ว่ารอบนี้มัน พลาดกันนิดๆหน่อยๆโอเค โอเคเดี๋ยวโบลี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า อยากให้มันมีคลิปเยอะๆหน่อยอะ <laughs> ไม่อยากมาเล่นคลิปเดียวกันเท่าไหร่นะครับด่านนี้ ถึงมันจะเป็นด่านเดียวกันก็เถอะเนี่ยอ่ะเร็วสุด9 นาทีนะครับ โอเค ก็จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผมเจอกันด่านโบลี่ได้เลย